สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks เรามาที่เขตดุสิตกรุงเทพครับ ในย่านประวัติศาสตร์ใจกลางเมือง ที่น้ำประปาก็ยังต้องการการดูแล มาดูกันว่าเราจะติดตั้งระบบกรองน้ำสำหรับเมืองหลวงอย่างไร ติดตามได้เลยครับ จากการสำรวจหน้างาน ลูกค้าที่นี่ใช้น้ำประปาเป็นหลัก โจทย์คือลูกค้าต้องการระบบกรองน้ำใช้ เพื่อช่วยรักษาสุขภัณฑ์ภายในบ้าน ให้ดูใหม่ และใช้งานได้ยาวนาน พร้อมทั้งต้องการน้ำที่สะอาดปลอดภัยสำหรับทุกคนในครอบครัว สำหรับการติดตั้งระบบกรองน้ำนี้ PremiumDrinks ได้เลือกใช้ถังไฟเบอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตร สอง ถัง เพื่อการกรองน้ำที่สมบูรณ์แบบ ถังแรกบรรจุสารกรองแมงกานีสและคาร์บอน เพื่อกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และสิ่งเจือปนที่มากับน้ำประปาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนถังที่สองบรรจุสารกรองเรซินที่ทำหน้าที่ดักจับหินปูน ช่วยลดความกระด้างของน้ำ ป้องกันคราบตะกรันตามสุขภัณฑ์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการรักษาสุขภัณฑ์ให้ใหม่อยู่เสมอ นอกจากนี้เรายังติดตั้งระบบเกลือสำหรับล้างสารกรอง และเกจวัดแรงดัน หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ เพื่อให้ลูกค้าดูแลระบบได้ง่าย และมั่นใจในคุณภาพน้ำครับ ก่อนส่งมอบงาน เราได้ดำเนินการทดสอบระบบทั้งหมด รวมถึงคุณภาพน้ำที่ผ่านการกรอง เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในน้ำที่สะอาดและปลอดภัยครับ และสุดท้ายนี้ PremiumDrinks ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราดูแล หากท่านใดสนใจระบบน้ำแบบครบวงจร เรายินดีให้คำปรึกษาฟรี อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ แล้วพบกันใหม่ครับ